ต่อไปเป็นงานกลุ่มนะคะ งานกลุ่มเนี่ยจะอยู่ในโฟลเดอร์โครงการในยุค New Normal ที่ให้พวกคุณทำเมื่อมา2สัปดาห์ที่แล้วเนาะแล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องจะอยู่ในคลัสเตอร์ตัวอย่างนะคะ คราวนี้หลังจากที่เราทำโครงร่างมันมาแล้วเนาะแล้วเราก็ลองทำรายงานประชุมเพื่อที่จะคุยกันแล้วว่าเราจะทำโครงการอะไรนะคะ วันนี้เป้าของครูก็คือคุณจะต้อง กรอกแบบฟอร์มนี้ให้สมบูรณ์นะคะกรอกแบบฟอร์มนี้ให้สมบูรณ์นะคะ แบบฟอร์มนี้มีอะไรบ้าง ก็มีชื่อโครงการนะคะหน่วยงานที่รับผิดชอบมกุลไหนรับผิดชอบก็ใส่ไปนะคะ นิสิตผู้รับผิดชอบก็สมาชิกในมกุลทั้งหมดเลยนะคะอาจารย์ที่ปรึกษาก็เป็นครูเบอร์โทรไม่ต้องใส่นะคะ โครงการของเราเป็นโครงการประเภทไหนประเภทกิจกรรมแบบไหนเลือกได้มากกว่า1ข้อนะคะอันนี้จะต้องดูเองนะคะคราวนี้มันก็จะมีเรื่องของประกันคุณภาพเนาะนะคะเขาก็จะบอกว่า เวลาจะเลือกกลุ่มก็ต้องเลือกตามกรอบนี้นะคะมันก็จะมีกรอบให้เลือกอยู่5กรอบนะคะเราก็ดูว่ากิจกรรมของเรามันตอบโจทย์ กรอบไหนนะคะ แล้วก็ลักษณะรูปแบบกิจกรรมมันเป็นแบบไหนนะคะถ้าไม่มีก็ใส่อื่นๆเข้าไปนะคะ หลักการและเหตุผลอันนี้ให้คุณลองดีไซน์แล้วนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเวลาเขียนคุณต้องเขียนในภาพแบบ big picture ก่อนแล้วค่อยๆ scope ลงมาเช่นแบบปัญหาโควิดนะเนี่ยมันเป็นปัญหาระดับประเทศนะคะที่ทำให้แบบ การดำเนินชีวิตมันต้องปรับเปลี่ยนไปนะคะโดยเฉพาะแล้วก็ย่อลงมาเช่น รวมถึงในเรื่องของการเรียนการสอนด้วยที่จะต้องการเรียนการสอนหรือการทำกิจกรรมนะคะที่จะต้องมีการ ปรับรูปแบบให้อยู่ในรูปแบบของออนไลน์มากขึ้นนะคะ ทางนี้หรืออาจจะแบบมีผสมว่าสิ่งที่เราจะทำนะซึ่งเช่นสมมติคุณจะทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับติวอย่างเงี้ยนะเราก็บอกว่า อย่างไรก็แล้วแต่การเรียนการสอนออนไลน์มันก็จะมีผลกระทบที่ทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างทีมไม่ดีแล้วก็ความเข้าใจ มันลำบากขึ้นเพราะฉะนั้น มกุลนะคะ XXX จึงมีเป้าหมายที่จะพัฒนา หรือว่า จัดกิจกรรมจัดโครงการนี้โครงการตึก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  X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  เนี่ยขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะเช่นเพื่อให้นิสิตนะคะเข้าใจบทเรียนก่อนที่จะ สอบนะคะหรือว่าเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในทีมหรือว่าเพื่อทั้งสองอย่างเลยก็ได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหลักการและเหตุผลเนาะที่ให้พวกคุณลองดีไซน์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขียนเป็นบรรยายนะคะเขียนเป็นบรรยายเป็น paragraph นะคะคราวนี้ปัญหาตรงใหญ่ก็คือตรงนี้เดี๋ยวครูจะกลับมาพูดถึงตรงนี้เนาะ นะคะก็คือจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์ตัวชี้วัดเป้าหมายอันนี้จะเป็นปัญหาที่เราจะเขียนแล้วก็มีปัญหาอยู่นะคะ สถานที่จัดโครงการในออนไลน์ใน Zoom ในอะไร Discord อะไรก็ว่าไประยะเวลานะคะช่วงเตรียมงานเนี่ยนะคะพวกคุณต้องเตรียมเขียน ประชุมกันนะคะทำรายงานการประชุมประสานงานกับทีมต่างๆในช่วงไหนนะคะแล้วเราไป ดำเนินการจริงๆเมื่อไหร่นะคะแล้วเราต้องสรุปงานนะคะส่งอาจารย์เนี่ยเมื่อไหร่นะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการ specific ไปเลยนะเช่นนิสิตมกุลนิสิต สาขาวิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ ชั้นปีที่1มกุล XXX กี่คนนะคะนิสิตสาขาวิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ ชั้นปีที่2มกุลกี่คนอะไรเงี้ยเพราะของเราไม่มีอาจารย์ไม่มีประชาชนทั่วไปนะคะ เราก็อาจจะแบ่งเป็นกลุ่มของ นิสิตชั้นปีไหนชั้นปีไหนไปนะคะ ต่อไปการวางแผนของเรานะคะ มันจะสอดคล้องกันเนาะในนี้นะคะ วางแผนในการวางแผนเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ประชุมกันนะคะ ประสานงานไหมนะคะ ขั้นตอนการดำเนินการเราทำยังไงบ้างนะคะ ทุกคนมาพร้อมเราเปิดประชุม Discord อะไรอย่างเงี้ยสรุปผลเราต้องทำรายงานการสรุปผลถ่ายภาพอะไรว่าไปเนาะ นะคะแล้วก็เอาตารางมาพลอตนะคะมาพลอตกราฟนิดนึงนะคะ แล้วก็ผลที่คาดว่าจะได้รับอันนี้ต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ นะคะผลที่คาดว่าจะได้รับต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะคะ อันนี้เขียนนะต้องดูให้ดีว่าวัตถุประสงค์เขียน3ข้อผลที่คาดว่าจะได้รับก็ต้อง3ข้อนะคะงบประมาณถ้าไม่มีคุณก็แดดไปเลยนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีไม่มีนะคะ แล้วก็
ว่ามา
ลบตรงนี้ทิ้งหมดเลยเนาะเอาเฉพาะเขียนว่าไม่มีก็พอนะคะเสร็จ ปัญหาอุปสรรคถ้าใครทำแล้วให้ใส่ไปด้วยนะคะ เสร็จปุ๊บการส่งรายงานประเมินผลจะส่งเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็เว้นไว้ให้ครูนะคะ อันนี้ก็ให้ประธานมกุลเซ็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำส่งในสัปดาห์นี้เนาะก็ไปดูตัวอย่างของเพื่อนๆได้นะ เพื่อนๆก็ส่งกันทีมที่เรียนวันจันทร์ก็ส่งกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาโฟกัสที่ปัญหานะคะ อยู่ในนี้นะปัญหาที่พบจากการเขียนโครงการเนาะ ปัญหาใหญ่ก็คือในเรื่องของการเขียนจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์ ตัวชี้วัดแล้วก็เป้าหมายตรงนี้นะคะ ซึ่ง วิธีการก็คือนะคะเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะ วัตถุประสงค์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น output นะคะ output หรือผลผลิตของโครงการนะคะ ส่วนเป้าหมายเนี่ยเขามองว่าเป็นผลลัพธ์สุดท้ายหรือเป็น outcome ที่คาดว่า จะได้จากการดำเนินโครงการ ซึ่งก็จะมีอยู่สองแบบ ก็คือเป็นเป้าหมายเชิงปริมาณ และก็เป้าหมายเชิงคุณภาพ มันจะต้องล้อมาจากวัตถุประสงค์ แต่เฉพาะเจาะจงมากกว่า ระบุสิ่งที่ต้องทำชัดเจน ระบุเวลาที่จะทำชัดเจนมากกว่าวัตถุประสงค์ นะเช่น วัตถุประสงค์บอก เพื่อ อะไรนะเพื่อให้นิสิตมีความสามัคคีอย่างเงี้ยนะคะเป้าหมายก็คือคุณอาจจะต้องบอกว่าแบบ ให้นิสิตร่วมกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้เพื่อแบบ ทำให้เกิดความสามัคคีนะคะ ตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเขาจะทำ อะไรนะ โครงการที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการพัฒนาโปรแกรมเนาะนะคะเขาก็เขียนวัตถุประสงค์ว่าเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในระดับนักเรียน อันนี้คือ เขาเรียกว่า output นะคะของโครงการเขาบอกว่าเขาอยากจะสนับสนุนนะคะเขาอยากสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้น นะคะแล้วก็เป็นการ คาดหวังว่าอยากจะให้เกิดความคิดริเริ่มในการเขียนโปรแกรม พัฒนาทักษะความคิดริเริ่มในการเขียนโปรแกรมด้วยนะคะ เพื่อที่กลุ่มนี้จะสามารถเอาไปทำงานต่อได้นะคะ แล้วก็ เพื่อสร้างและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถอะไรเงี้ยนี่ก็คือวัตถุประสงค์เนาะคุณเห็นนะคะว่ามันจะเป็น สิ่งที่เขาคาดหวังนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะในการจัดทำโครงการ แต่พอเป็นเป้าหมายนะ พอเป็นเป้าหมายนะคะที่เราจะต้องเขียนในตารางอ่ะมันจะ specific มากกว่านะคะมันจะ specific มากกว่านะคะเขาบอกว่าเป็นการคาดหวังล่วงหน้านะคะ เชิงปริมาณระบุตัวเลขนะคะเชิงคุณภาพ เช่นความรู้ทักษะทัศนคติความสามารถความสะอาดความเรียบร้อยความสำคัญความคงทน เพราะฉะนั้นคุณต้องดูก่อนว่าวัตถุประสงค์ที่คุณเขียนอ่ะ มันคือความต้องการเนี่ยเป็นเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพ เป้าหมายที่ต้องการเชิง ปริมาณหรือเชิงคุณภาพ เช่นคุณคาดหวังว่าจะเกิดโครงการใช่ไหม นะคะคุณก็อาจจะ ระบุไปเลยว่าเนี่ยนะคะสนับสนุนโครงการพัฒนาคอมพิวเตอร์นะคะกี่โครงการ มีคนเข้าร่วมกี่คน สังเกตว่ามันจะต้องมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้คือตั้งเป้าไว้ว่าจะ มีการพัฒนานะคะมีโครงการพัฒนาโปรแกรมเนี่ยนะคะ กี่โครงการนะคะสังเกตว่าย้อนกลับไปดูในนี้ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาโปรแกรมนะคะแต่ว่าพอเป็นเป้าหมายปุ๊บเขาสนับสนุนเลย นะเป้าหมายคือสนับสนุนไอ้เมื่อกี้เพื่อนะอันนี้ไม่มีเพื่อนะคะเขาบอกว่าสนับสนุนแล้วก็บอกว่า อย่างไรโดยที่เป็นตัวเลขชัดเจน นะคะ หรือถ้าสมมติเป็นเชิงเป้าหมายเชิงคุณภาพสร้างอันนี้ก็จริงๆเป็นเชิงปริมาณนะคะเพราะเขาบอกว่าเขาต้องสร้างเวที นะคะเนี่ยสร้างเวทีการแข่งขันนะคะด้าน Open Source ระดับเยาวชนระดับชาตินะคะตลอดจนนำผลงานไปสู่เชิงพาณิชย์และสังคม อันนี้จะเห็นว่าเป็นเชิง คุณภาพด้วยนะคะเขาบอกว่าจะสร้างเวทีนะแต่เวทีนี้มันต้องนำผลงานไปสู่เชิงพาณิชย์ นะคะส่วนอันนี้เขาบอกว่าสร้างโอกาสนะคะอันนี้ก็เป็นเชิงคุณภาพนะคะอันนี้ก็เป็นเชิงคุณภาพนะคะ เสร็จตัวสุดท้ายคือตัวชี้วัดนะคะตัวที่จะบอกว่าไอ้เป้าหมายที่เราตั้งใจไว้อะนะคะมันสำเร็จไหมเนี่ยเราคาดแบบนี้เราคาดว่าปีละ400นะคะแล้วก็มีคนมาเข้าร่วม1,000 คนหรือเราคาดว่าเราจะสร้างเวทีที่จะแบบทำให้นำผลงานไปสู่เชิงพาณิชย์ได้อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเราจะสร้างโอกาสเนี่ยนะคะเรามาดูว่าตัวชี้วัดมันคืออะไรนะคะ ตัวชี้วัด เช่น มันก็จะมีอยู่2แบบนะคะ ตัวชี้วัดนะคะ เชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพนะคะ จริงๆแล้วเชิงปริมาณนี้เราอาจจะมองมาในส่วนของเวลาแล้วค่าใช้จ่ายด้วยก็ได้ แต่ในนี้เขาแยกมาเลยเนาะนะคะเชิงปริมาณดูที่จำนวนกิจกรรมที่ทำเชิงคุณภาพดูที่มาตรฐาน แสดงว่าคุณต้องมีมาตรฐานมาตรวจสอบนะ เช่น คุณจะบอกว่านิสิตมีความรู้มากขึ้นอย่างเงี้ย ใครเป็นคนบอกว่ามีความรู้มากขึ้นนะคะ เช่นอาจจะต้องอาศัยจากการ สอบผ่านนะคะหรือว่าได้เกรดดีอะไรแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือมาตรฐานนะ แบบนี้ถึงจะเป็นมาตรฐานนะ คะหรือว่า จากผลการทดสอบเนี่ยเขาพึงพอใจกี่เปอร์เซ็นต์นะคะหรือพึงพอใจในระดับที่เท่าไหร่นะคะก็มีการทำแบบประเมินเนี่ยนะคะก็จะเป็นการวัดเชิงปริมาณแล้วก็วัดเชิงคุณภาพได้ด้วย หรืออาจจะดูในมิติของเวลา เช่นกิจกรรมเนี่ยเราจัดกิจกรรมนี้ ได้เยอะแค่ไหนได้บ่อยแค่ไหนนะคะหรือค่าใช้จ่าย บางอย่างก็จะดูที่ค่าใช้จ่ายว่าเราใช้ค่าใช้จ่ายถูกลงไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เขาบอกว่า ตัวชี้วัดนะคะเป็นหน่วยวัดความสำเร็จของการปฏิบัติงานที่ถูกกำหนดขึ้น นะคะสื่อว่า เป้าหมายที่เรา มันที่เราตั้งไว้อะค่ะมันสามารถสำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้ได้หรือเปล่านะคะแล้วก็แสดงผลสำเร็จของวัตถุประสงค์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องสอดคล้องกัน มันต้องสอดคล้องกันนะคะเนี่ยถ้าเขียนตัวชี้วัดนะมันต้องมีเนี่ยตัวชี้วัดอะเป็นสิ่งที่สำคัญเลยที่จะแบบ จะต้องแบบมีข้อความอะไรพวกนี้อยู่นะคะถ้าเป็นเชิงปริมาณเนาะ ถ้าเป็นเชิงคุณภาพก็ตามมาตรฐานเนี่ยหรือเนี่ยมีคณะกรรมการนะคะหรือว่าตามที่หลักสูตรกำหนดอย่างเงี้ยนี่คือตัวมาตรฐานนะคะ ห้ามใช้ผู้อบรมมีความพึงพอใจนะคะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์อันนี้เป็นตัวชี้วัดระดับผลผลิตนะคะอันนี้อาจจะเจอบ่อยนะคะ แล้วก็เชิงเวลาเช่นไม่เกิน30นาทีนะคะเชิงค่าใช้จ่ายนะคะไม่เกิน4ล้านบาทนะคะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งวิธีการประเมินเพื่อให้เป็นไปตามผลตัวชี้วัดที่เรากำหนดไว้นะคะหรือเป้าหมายที่เรากำหนดไว้เราอาจจะใช้วิธีการสัมภาษณ์ก็ได้ใช้การสอบถามก็ได้ใช้การสังเกต ใช้การทดสอบใช้การวิเคราะห์เอกสาร คราวนี้ถือว่ายากไหมก็ยังยากอยู่เนาะ ครูก็เลยแบบว่าลองเอาตัวอย่างที่เพื่อนเขาเขียนมาให้ดูเนาะนะคะ เขาก็จะเขียนว่าวัตถุประสงค์นะคะเพื่อสร้างความสนิทสนมของสมาชิกใส่สนมหน่อย ภายในมกุล8นะคะเป้าหมายนะคะ อันนี้วัตถุประสงค์นี้ก็คือเป็น เพื่อใช่ไหมนี่ก็ไม่มีเพื่ออะไร <laughs> สร้างความคุ้นชินนะคะของสมาชิกมกุล8ในปีที่1ที่2อันนี้จริงๆมันก็อยากแบบเป็น เป็นอะไรนะเขาเรียกเป็น imagination มากนะคะแบบเชิงแบบวัดยังไงนะคะ สร้างความคุ้นชินยังไง คุณต้องนึกถึงนะว่าเขาจะทำได้ยังไงนะคะ ที่บอกว่า สมาชิกเนี่ย70%ร่วมสนทนา อันนี้ก็ยังไม่รู้กี่ครั้งอะไรยังไงอันนี้จะต้องเขียนให้ชัดนิดนึงแต่ว่าถามว่าได้ไหมนะคะ ในเบื้องต้นก็ได้นะคะ หรือเขาจะต้องการดูความกล้าแสดงออกนะคะ แต่อันนี้อาจจะไม่สอดคล้องกันนิดนึงนะคะ ความกล้าแสดงออกนี่มันวัดได้ยังไง นะเช่นอาจจะต้องแบบ จำนวนคนที่ สมมุติเขาให้แสดงกิจกรรมนะขึ้นมาแสดงเวทีหรือเป็นการนำสนทนาเนี่ยกี่คนอะไรแบบนี้นะคะแล้วตัวชี้วัดก็ เนี่ยอันนี้อาจจะยังไม่ชัดแต่อย่างไรคือมันก็มาถูกทางแล้วที่เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ร้องเพลงหนี F อันนี้อ่ะครูใส่แดงไว้ อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่โอเคนะคะอันนี้ก็พอใช้ได้นะอันนี้เพื่อให้นิสิตเข้าใจบทเรียนนะคะเป้าหมายก็คือนิสิตในมกุลส่งงานตามกำหนดอันนี้ดีนะคะ แต่ตัวชี้วัดเขาบอกว่านี่แม่เขาบอกเขาใช้แบบประเมินนะ
ขอบคุณครับจ้ะ
คะแล้วก็ส่งการบ้าน5 ชิ้นอันนี้ทีมเนี้ยค่อนข้างดีนะคะแบบเนี้ยนะคะชัดเจน
โอ้ยกูรอดแล้ว
เพื่อเกิดการลุกพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน นะคะเขาก็เป้าหมายก็คือสมาชิกในกลุ่มสามารถทำงานเป็นทีมได้ดีนี่ก็เขียนดีนะคะแต่ว่าตรงนี้อาจจะใช้ตัวชี้วัดไม่เหมาะสมนิดนึงนะคะว่าแบบประเมินอะไรอาจจะระบุมานิดนึงนะคะเพราะว่าแบบประเมิน ความคิดเห็นหรอหรืออาจจะใช้แบบสังเกตก็ได้นะจริงๆก็ดูว่าเขา สังเกตว่ามีการคุยกันเนี่ยบ่อยแค่ไหนถี่แค่ไหนนี้ก็ได้นะคะ
อืม อืมยี่สิบ ยี่สิบนี่คือแบบสุดๆแล้ว
เพื่อลดความเครียดนะคะก็เป้าหมายนิสิตมีความสุขเนาะก็เขาวัดจากแบบประเมินความสุขอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องระบุแบบประเมิน
มัน ชิวแล้วอ่ะตอนเนี้ยกูผ่านไปได้ชิวแล้ว
อันนี้ถือว่าทีมนี้ค่อนข้างเขียนออกมาโอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ก็นิสิต
อ่า
ในแต่ละมกุลก็ไปทำไอเนี้ยนะคะเพื่อที่จะสร้างโครงการให้เสร็จนะ
เรียนไปเนี่ย
อย่าลืมว่าผลที่คาด
โรงเรียนเรียน
หวังนะคะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์เนาะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะคะ
เรียน เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เว้นเพื่อน
แล้วก็เนี่ยทำ
เพื่อนห้องเราไม่เว้น
ทุกอย่างเนี่ยนะคะแล้วก็ใส่ไว้ใน
กู ไม่รู้
Google Drive เลยนะคะใส่ไว้ใน Google Drive ของตัวเองเลยนะคะ ในทีมของตัวเองเลยนะคะ ของมกุลไหนก็มกุลไหนนะคะ
อืม เออไอ
ถ้าใครอยากจะดูวิดีโอที่เกี่ยวข้องอะไรก็มาดูได้ในนี้นะคะ
ไม่ไอพวกไอเรียนพวกมันแรงได้เหรอเนี่ย
ดูเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ
เฮ้ยซื้อให้จริง ไม่กูทำเองไอ้นี่
สำหรับ การนำเสนอก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
จริง